สิ่งเดียวค่ะทุกคนที่มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีได้ ถ้าวันนี้จิตของคุณน่ะไม่เป็นจิตของมหาเศรษฐีมันก็เป็นเศรษฐีไม่ได้ มันเป็นไม่ได้จริงๆค่ะทุกคนถ้าจิตเราไม่ถูกเปลี่ยนหรือหลอมให้เป็นจิตของมหาเศรษฐีอะค่ะมันก็เป็นไม่ได้นะคะต่อให้คุณกระหือรือทำเกือบตายคุณก็ไม่เป็นเศรษฐีค่ะเพราะจิตของคุณไม่ถูกฝึกให้คุณเป็นมหาเศรษฐี แล้วการฝึกจิตให้เป็นมหาเศรษฐีไม่ได้ยาก แต่ต้องทำจนสมมุติเนาะเรายกตัวอย่างการขาย เราออกมาโพสต์365วันเราโพสต์365วันถามว่าเรามีวินัยไหมในเรื่องการโพสต์มีค่ะแต่ถามว่าเราได้ออเดอร์ดั่งใจไหมไม่ หรือเราได้เป็นเศรษฐีหรือยังก็อาจจะยัง เพราะอะไรรู้ไหม ทำไมเราอ่ะไม่มาทำคู่กัน ใช้ความมีวินัย ใช้ความสม่ำเสมอใช้ความขยันที่เรามีอยู่แล้วที่เราทำอยู่แล้วที่มันดีอยู่แล้วอะค่ะมาประกอบกับหนึ่งสิ่งที่ครูกำลังจะสอนคุณ แล้วคุณดูนะมันจะย่อระยะเวลาเพราะเมื่อไหร่ที่จิตของคุณเป็นมหาเศรษฐี การขายมันจะง่ายเหมือนคุณดีดนิ้ว เงินมันจะหลั่งไหลมาทุกทิศทาง บางทีมันก็งงๆนะว่ามันจริงเหรอมันมาได้ไงวะเฮ้ยมันฟุกไหมอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ทุกคนคะ อยากจะบอกว่าสิ่งที่คุณทำดีอยู่แล้ว ที่คุณคิดว่าคุณทำเต็มที่แล้วมันดีอยู่แล้วมันเจ๋งอยู่แล้วอย่าเปลี่ยน แต่ให้เพิ่ม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณ365วันโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้าง หรือ365วันทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรบ้างยังไงบ้าง ถ้าคุณคิดว่ามันยังดีไม่มากพอคุณพัฒนา เพราะสมองของมนุษย์มี2ซีก นะคะสมองของเรามี2ซีกการทำงานของมนุษย์มี2ซีกเสมอซีกขวาและซีกซ้ายคุณจะให้ความสำคัญซีกใดซีกหนึ่งไม่ได้ คุณต้องให้ความสำคัญมันทั้ง2ซีก
อืม
เพราะฉะนั้นซีกของการลงมือทำการขยันการอะไรอย่างเงี้ยต้องมีแต่อีกหนึ่งซีก
สวัสดีครับพ่อใหญ่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่หนุ
ับ สวัสดีคร่ั
ม
บ
นะคะอีกซีกหนึ่งนะคะห้ามขาดเลย อย่างที่บอกค่ะฝึกจิตให้เป็นเศรษฐีก่อนให้ได้ ถ้าวันนี้จิตของคุณเป็นเศรษฐีไม่ได้ยังเป็นจิตของการขาดแคลนทุกคนคะในวันที่ครูกับบอสเป็นหนี้แน่นอนเราจะรู้สึกว่าเราขาดแคลน เราจะไม่กล้าทำบุญใหญ่มันไม่มีทำเอาแบบนี้ไม่ใช่ไม่กล้าหรอกจริงๆคือเราไม่กล้าทำเพราะเราไม่มีจะทำ หรือสอง
อ่า
เราจะให้ทานเรายังไม่กล้าให้เพราะเราก็ยังไม่มีจะกิน
อืม
สามเราจะควักเงินให้พ่อแม่เรายังคิดว่าแล้วเราจะกินอะไรแต่เราก็ต้องให้แบบเนี้ย เดี๋ยวครูจะมาให้คุณเห็นนะทีละช็อต ว่าทำไมเราถึงจะเป็นจิตมหาเศรษฐีได้ตั้งแต่เรายังไม่มี แล้วทำทำไมแล้วมันได้จริงเหรอแล้วสิ่งที่ครูสอนพิสูจน์ได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าพิสูจน์ได้จริงไหม ในวันที่เราอะค่ะยังไม่ได้ประสบความสำเร็จยังไม่รวยยังไม่มีเงินล้านในบัญชีหรือยังไม่ได้ปลดหนี้ จิตเราจะยังไม่เป็นมหาเศรษฐีทุกคนเพราะเราจะรู้สึกกับมันตลอดเวลาว่าสิ้นเดือนนี้เรามีหนี้ต้องใช้นะคะมีบัตรเครดิตมีหนี้บ้านมีหนี้รถมีดินน้ำลมไฟที่จะต้องจ่ายใช่ไหม
จิปาถะ เออ
มีหลายค่าเหลือเกิน
นี่จิปาถะมาก
มันทำให้เราอ่ะไม่มีทางรู้สึกได้เลยว่าเราเป็นเศรษฐีอ่ะ
อืม
เพราะมันมีค่า ต่างๆมารอเราอยู่
อืม
มันทำให้เรารู้สึกเฟลก่อนถึงสิ้นเดือนด้วยซ้ำจิตอะค่ะ
ใช่
มันก็จะเป็นตามความรู้สึกนั้นครูกำลังให้คุณเห็นภาพของความเป็นจริงเลยนะว่าครูก็เป็น แล้ววันที่ครูไปฝึกจิตตัวเองอะค่ะที่ NLP เขาบอกว่าให้เรารู้สึกมั่งคั่งยากมาก
สุดยอด พี่พรว่า
ให้เรารู้สึกรวย
พี่พรว่ายากเลยใช่ไหมพี่พรว่าไปเรียนมาแล้วอะมีพื้นฐานมาแล้วแล้วมาบอกพี่นะ พี่ต้องคิดว่าพี่เนี่ยเป็น
รวยมั่งคั่งมากอะไรเงี้ยพี่อูทำไม่ได้เลย
พี่ต้อง เออจริงๆ คือจริงๆนะคือความเป็นจริงกับอย่างเงี้ยกับการหลักสูตรการเรียนของเขาเนี่ยคือคุณต้องทำความเข้าใจก่อนนะ ทำความเข้าใจให้เข้าใจก่อนว่าหลักสูตรแบบเนี้ยต้องเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าคุณมาบอกโป้งเดียวเนี่ยเขาจะหนึ่งเลยคนที่ไม่รู้เรื่องเขาจะบอกว่า คุณบ้าไปแล้ว